ไม่รู้ว่าจะรับมือกับการจากลายังไง รู้แค่ว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับเรา เราก็ต้องผ่านมันไปให้ได้เร็วที่สุด เพราะเราควบคุมการเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ซึ่งการจากลามันคือส่วนหนึ่งของชีวิต บางคนบอกว่าถ้าคนรักตาย ก็คิดซะว่าเขาไปเที่ยวต่างประเทศ เดี๋ยวเราก็ตามไป มันก็เป็นเรื่องธรรมดา บางคนบอกว่าทำใจยอมรับและปรับตัว เพื่อให้ชีวิตดำเนินต่อไปได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำใจและยอมรับได้ในเวลาอันสั้น แต่ถ้าเรายังเสียใจและจมอยู่ในอดีต เราก็จะเจ็บปวดมาก เพราะฉะนั้นใช้ชีวิตดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุด บางคนบอกว่าทำทุกวินาทีให้ดีที่สุด เสมือนกับว่ามันเป็นวันสุดท้ายที่ได้อยู่ด้วยกัน มันอาจจะยากกับการรับมือกับมัน การจากลามักพาความเศร้ามาให้เราเสมอ แต่ก็อย่าลืมว่าไม่ใช่แค่เราที่พบเจอกับการจากลา มนุษย์ทุกคนล้วนต้องเจอกับมัน จงใช้ชีวิตอย่างมีสติ